มหาเก้าเล่าเรื่อง ทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มหาเก้าเล่าเรื่องวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาฟัง มงคลข้อที่สอง นะครับ การคบบัณฑิต ปันทิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิต การคบบัณฑิตหมายถึงการรู้จักเข้าไปหาสนทนาและปรึกษา เพื่อให้เกิดความรู้แจ้งทั้งทางโลก และทางธรรม อันได้มาจากคำสอนหรือข้อเสนอแนะ พร้อมทั้งนำสิ่งเหล่านั้นมายึดถือปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์ และความเจริญทั้งต่อตนเองผู้อื่นและสังคม ลักษณะของบัณฑิตมีสามอย่าง หนึ่งกายสุจริต คือผู้ที่ประพฤติชอบได้แก่การรักษาศีลอยู่เป็นนิจ การให้ทานอยู่เป็นนิจ การประพฤติชอบด้วยสัมมาอาชีวะอยู่เป็นนิจ และการเจริญในธรรมเป็นนิจ สอง วาจาสุจริต ผู้ที่พูดชอบได้แก่การใช้วาจาสุจริต และเว้นจากการใช้วาจาทุจริตทั้งปวง อันประกอบด้วย การพูดโกหก การพูดคำหยาบ การพูดส่อเสียด และการพูดเพ้อเจ้อเป็นต้น สาม มโนสุจริต คือผู้ที่คิดชอบได้แก่การคิดด้วยสุจริต อาทิการคิดสงสาร การคิดให้ทาน การคิดในครรลองคลองธรรม เป็นต้น และเว้นจากการคิดทุจริตทั้งปวง อันได้แก่การเว้นจากการคิดพยาบาท เว้นจากการคิดเบียดเบียน และเว้นจากการคิดฉ้อโกงเป็นต้น ประเภทของบัณฑิต หนึ่ง บัณฑิตเทียม คือผู้ที่มีความรู้ในศาสตร์อันเป็นอกุศลกรรม รวมถึง ผู้ที่ทำตนเปรียบเสมือนผู้รู้ เพราะไม่รู้แจ่มแจ้งหรือเข้าใจผิด สำคัญผิดในความรู้ของตน ซึ่งพยายามถ่ายทอดให้ผู้อื่นเข้าใจเหมือนกับตน บัณฑิตเหล่านี้ถือว่าไม่ใช่บัณฑิตแท้ แต่แสดงออกภายนอกเหมือนเป็นบัณฑิตแท้ และมักมีนัยยะแอบแฝงต่อเจตนา การเป็นบัณฑิตเทียมนั้นจึงถือว่าเป็นคนพาลอีกนัยยะหนึ่ง สอง บัณฑิตแท้ คือผู้ที่มีความรู้ในศาสตร์อันเป็นกุศลกรรม อันพรั่งพร้อมด้วยความรู้แจ้งในทางโลกและทางธรรม การแสดงออกถึงการเป็นบัณฑิต หนึ่ง เมื่อมิตรจากไปก็คิดถึง สอง เมื่อมิตรกลับมาก็ยินดี สาม ให้ความเป็นกันเองแบบฉันเพื่อน สี่ ให้ความจริงใจต่อการคบหา ห้า คบมิตรของมิตรของเราฝ่ายเดียว คือไม่คบมิตรที่เป็นศัตรูของเรา หก ห้ามปรามหรือปกป้องผู้ที่หวังร้ายต่อเรา เจ็ด สรรเสริญและยินดีต่อเราตามวาระโอกาสด้วยความจริงใจ แปด ไม่กล่าวความลับของเราแก่ผู้อื่น เก้า ไม่ปิดบังเรื่องราวของเราต่อตัวเรา สิบ ชี้แนะและให้การปรึกษาต่อตัวเราเป็นนิจ สิบเอ็ด เกื้อหนุนสรรเสริญและสงเคราะห์เราตามโอกาส แนวทางการคบบัณฑิตตามมงคล สามสิบแปด ประการ คือไปมาหาสู่ เข้าหาให้สนิทชิดชอบ รักใคร่จริงใจ ภักดีและซื่อตรง ร่วมคิดร่วมปรึกษา ร่วมกิน ร่วมอยู่ ดำเนินตามแบบอย่าง การคบบัณฑิต มันเข้าไปพบปะ มันเข้าไปศึกษา มันเข้าไปปรึกษาและสนทนาแลกเปลี่ยน ฟังคำแนะนำคำสอนด้วยความเคารพ มันจดบันทึก มันจดจำและพิจารณาแยกแยะ ให้รู้แจ้ง นำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปประพฤติปฏิบัติ มันถ่ายทอดแก่ภรรยาบุตร ญาติมิตรและคนรู้จัก มันถ่ายทอดแก่คนเขลา คนพาลหรือผู้ไม่รู้ อานิสงส์ของการคบบัณฑิต หนึ่ง จิตใจผ่องใส ไม่มีเรื่องให้ขุ่นข้องหมองใจ สอง เพิ่มปัญญาและเกิดความรู้อันทำให้รู้ทันโลก สาม เป็นผู้ประพฤติชอบ เจรจาชอบ และนึกคิดชอบ อันนำพาชีวิตไปสู่ความสุขความเจริญ สี่ ได้รับการยกย่องสรรเสริญในคุณงามความดี ห้า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองรักษา หก ไม่มีภัยอันตรายมากล้ำกลาย เจ็ด มีญาติมิตรและบริวารที่จงรักภักดี แปด เป็นผู้มีชื่อเสียงและรู้จักแก่บุคคลอื่นอย่างกว้างขวาง เก้า เมื่อตายไปแล้วย่อมเกิดในภพภูมิอันประเสริฐ จบมงคลข้อที่สองครับ การคบบัณฑิต ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมมาจนถึงเวลานี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ